ไข่มาม่าปลากระป๋องเมื่อก่อนอาจจะเป็นอาหารพื้นๆที่หลายคนบ่นิยมกิน แต่ในปัจจุบันมันแทบจะกลายเป็นอาหารหลักในหลายๆครอบครัวที่มีรายได้น้อย
จึงกับ Laos News must be here Laos Today.
สำหรับหัวข้อที่ว่าเราอยากจะนำเสนอในมื้อนี้ก็คือเรื่องไข่ไก่ปลากระป๋องและก็มาม่าอาจจะกลายเป็นอาหารพื้นๆที่หลายครอบครัวบ่นิยมกินในเมื่อก่อนแต่ว่าในปัจจุบันมันแทบจะกลายเป็นอาหารหลักของหลายครอบครัวที่มีรายได้ต่ำนอกก็คือฮู้ๆกันแหละเมื่อก่อนนี่พวกไข่พวกมาม่าอย่างนี้แทบจะบ่ได้อยู่ในสายตาของหลายครอบครัวเลยแต่ว่าในปัจจุบันนี้หลายคนเอาสินค้าตัวนี้ขึ้นมาเป็นหลักในครอบครัวเพราะว่าเดี๋ยวนี้นี่รายได้เท่าเดิมนี่กลายว่าเป็นแรกเป็นรายได้ต่ำเนาะเพราะว่าราคาสินค้าทุกอย่างตามท้องตลาดมันได้เพิ่มขึ้นหลายแล้วฉะนั้นเนาะเมื่อก่อนเราจะเห็นพวกไข่พวกปลากระป๋องหรือว่ามีมาม่าอย่างต่างๆนี่จะเป็นอาหารหลักของชาวหอพักหรือว่านักศึกษาที่ว่านอนหอพักหรือว่าคนที่อยู่ตามห้องแถวต่างๆที่ว่าเขาเจ้ามีรายได้น้อยแล้วเขาเจ้าก็จะกินตัวนี้แทบจะเป็นหลักหรือว่าบางคนก็เป็นย้อนว่ามักง่ายมักกินสบายๆก็เลยว่ามักกินของประเภทนี้แต่ในปัจจุบันของประเภทนี้ก็มีราคาแพงขึ้นหลายเนาะซึ่งว่าความต้องการสินค้าประเภทนี้ก็มีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนื่องจากว่ามันเป็นอาหารที่ราคาบ่สูงหลายและก็สามารถอยู่ท้องได้เนาะเมื่อก่อนนี้แทบจะบ่มีไผเบิ่งเลยแต่ว่าในปัจจุบันนี้ทุกครอบครัวต้องมีสินค้าประเภทนี้ติดอยู่เนาะซึ่งว่าบางช่วงก็สินค้าขาดตลาดตัวอย่างคือมีไวๆในช่วงที่ผ่านมาเนาะที่ว่า โควิดเนาะหลายครอบครัวก็สต็อกไว้ตุนไว้เฮ็ดให้สินค้านี่บ่เพียงพอกับความต้องการถึงแม้ว่าจะเป็นอาหารพื้นๆแต่คนนิยมที่จะซื้อมาติดครอบครัวไว้หลายขึ้นเพราะว่าเป็นอาหารที่กินง่ายและก็ต้นทุนค่อนข้างที่จะถูกเนาะและตอนนี้อาหารพื้นๆก็มีราคาที่สูงขึ้นคือพวกอาหารที่กินในชีวิตประจำวันต่างๆพวกสิ้นหมูปูปลาอย่างต่างๆเมื่อก่อนอาจจะเป็นของที่ว่ากินในชีวิตประจำวันอยู่แล้วบ่แม่นอาหารดิบอาหารดีคือในอาหารอาหารแต่ว่าในปัจจุบันนี้มันแทบจะ ซื้อบ่ได้แล้วเพราะว่าราคามันสูงขึ้นกว่าแต่ก่อนหลายสังเกตทุกอย่างในตลาดนี่ราคาจะเปลี่ยนแปลงวันต่อวันเนาะซึ่งว่าเมื่อก่อนอาจจะเป็นอาทิตย์หรือว่าเป็นเดือนเนาะหรือว่าหลายๆเดือนจึงจะมีการเปลี่ยนแปลงราคาแต่ว่าในปัจจุบันเนาะราคาสินค้าทุกอย่างตามท้องตลาดเปลี่ยนแปลงแบบรายวันฉะนั้นเนาะต้องได้ปรับตัวให้ทัน คือตัวอย่างเมื่อก่อนเนาะไข่ไก่นี่เป็นอาหารที่หลายคนบ่ค่อยนิยมปานใดดอกก็ติดบ้านไว้เอาไว้ยามฉุกเฉินหรือว่าไว้กินง่ายๆเนาะเมื่อก่อนแตะหนึ่งหรือว่าสามสิบหน่วยเมื่อก่อนก็จะอยู่ที่ ยี่สิบแปดพันกีบเนาะแต่ว่าปัจจุบันอยู่ที่ หกสิบห้าพันกีบเนาะต่อหนึ่งแตะหรือว่าสามสิบหน่วยแต่ถ้าเป็นไข่ดีแน่ของ ซี พี ก็จะตกอยู่ประมาณ เจ็ดสิบห้าพันกีบต่อหนึ่งแตะเนาะนั่นก็เป็นราคาที่ค่อนข้างสูงหลายและต่อมามีไวๆเนาะซึ่งว่าอยู่ลาวนี่มาม่าก็มียำๆก็มีแต่ว่าคนนิยมหลายที่สุดก็คือมีไวๆที่เป็นรสดั้งเดิมเนาะเมื่อก่อนปกติแล้วราคาก็จะอยู่ที่ หกสิบห้าพันกีบแต่ว่าในปัจจุบัน หนึ่งแสนสิบห้าพันกีบต่อหนึ่งแก๊สเนาะ หนึ่งแสน หนึ่งแสนสิบห้าพันกีบต่อหนึ่งแก๊สแล้วปลากระป๋องสามแม่ครัวเนาะเอาตัวสามแม่ครัวถือว่าคนลาวนิยมกินหลายซึ่งว่าอ่าก็มีหลายยี่ห้อแต่ว่าสามแม่ครัวนี่น่าจะได้รับความนิยมหลายและรสชาติก็น่าจะโอเคที่สุดแล้วเมื่อก่อนกระป๋องหนึ่ง เจ็ดพันกีบแต่ว่าในปัจจุบันกระป๋องหนึ่ง สิบห้าพันกีบเป็นที่เยี่ยมห้อยเนาะซึ่งว่าเพิ่มขึ้นมาเกินหนึ่งเท่าโตเป็นที่เยี่ยมห้อย ราคาสินหมูเนาะเมื่อก่อนปกติก็จะอยู่ที่ สี่สิบห้าพัน กีบ แต่ว่าในปัจจุบัน เจ็ดสิบห้าพัน กีบ ถือว่าขึ้นมาหลายสมควร แล้วก็ราคาสินงัวสินควายเนาะเมื่อก่อนจะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าพัน กีบต่อหนึ่งกิโล แต่ว่าในปัจจุบันขึ้นมาที่ หนึ่งแสนสามพัน กีบต่อหนึ่งกิโล และยังมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นอีก เห็นได้ชัดเจนว่าอาหารปกติที่เราเคยกินในเมื่อก่อน อาหารพื้นๆอาหารบ้านๆที่เราเคยกิน ราคาก็บ่ได้สูงหลาย แต่ในปัจจุบันเป็นอาหารที่มีราคาแพงไปแล้วเนาะ และก็หลายครอบครัวบ่สามารถที่จะซื้อมาบริโภคภายในครอบครัวได้ แล้วก็ต้องลดผ่อนการกิน หรือว่าต้องได้ประหยัดขึ้นในเรื่องของอาหารการกิน เลือกกินอาหารง่ายๆสบายเนาะซึ่ง และ ไข่หรือว่ามาม่าหรือว่าปลากระป๋องมันจึงได้รับความนิยมหลายขึ้น หลายครอบครัวที่ว่ามีรายได้เท่าเดิม แต่ว่าค่าครองชีพมันเพิ่มขึ้นแน่นอน ชีวิตการเป็นอยู่ที่เคยสุขสบาย มาปัจจุบันมันบ่ได้สุขสบายอีกต่อไป เพราะว่าต้องได้กินแบบขัดๆเขินๆเนาะเพราะว่ามันสิเฮ็ดคือเก่าบ่ได้ เพราะว่าค่าเงินเฮานี่อ่อนลงไปเรื่อยๆถึงแม้นว่ารายได้เฮาจะจะได้เท่าเดิม แต่ว่ามูลค่าตัวจริงที่ว่าจะเอาไปแลกเปลี่ยนกับสินค้า มันบ่เท่าเดิมแล้วฉะนั้นต้องได้ทำใจในสิ่งนี้เนาะสิ่งที่ต้องเฮ็ดแน่นอนเนาะในสถานการณ์แบบนี้ก็คือการประหยัดมัธยัสถ์เพราะว่าคันเฮาบ่ประหยัดเฮาก็บ่สามารถที่จะอยู่ได้เมื่อก่อนเงินเดือนล้านห้าแสนเนาะหรือว่าประมาณอ่า สองถึงสามพัน บาทเฮาก็อยู่ได้แล้วต่อเดือนต่อครอบครัวเนาะซึ่งว่ามันอยู่สบาย แต่ในปัจจุบันนี่หนึ่งล้านห้าแสนกีบแทบจะอยู่บ่ได้ถึงอาทิตย์ซ้ำฉะนั้นเนาะการประหยัดนี่ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดและสามารถที่จะเฮ็ดได้เลย โดยที่ว่าบ่ต้องรอท่าคือการประหยัดแน่นอนมันก็เริ่มต้นมาที่การประหยัดในเรื่องของการอยู่การกินอาหารที่เคยกินปกติเดี๋ยวนี้มันแพงก็ต้องลดมากินอาหารที่มันถูกลงเนาะแล้วก็ต้องได้ประหยัดค่าน้ำค่าไฟเมื่อก่อนอาจจะเปิดดอกไฟหลายดอกในบ้าน แต่ในปัจจุบันก็เปิดเท่าที่จำเป็น หรือว่าเปิดเฉพาะในห้องนอน หรือว่าบ่อนแต่งกินเท่านั้น และก็ค่าพวกน้ำไฟยังก็อาจจะบ่ได้ ใส่หลายเหมือนกับเมื่อก่อนเนาะคือเมื่อก่อนซักผ้ายังก็ใส่น้ำหลายแต่ว่าในปัจจุบันอาจจะ ใส่น้ำน้อยลงกว่าปกติเนาะเพราะว่าจะต้องได้ประหยัดค่าใช้จ่าย ถ้าบ่ประหยัดจะอยู่บ่ได้แท้ๆ แล้วก็ต่อมาก็คือต้องหลีกเลี่ยงค่าใช้จ่ายที่มันบ่จำเป็นอะไรที่เป็นค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยของกินลิ้นหรือว่าพวกเหล้าเบียร์หรือว่าพวกกับแกล้มหยังต่างๆ ที่ว่าเคยแบบเคยกินเคยสั่งมาอาจจะต้องได้ลดไป หรือว่าสินค้าตัวใดที่ว่ามันยังบ่จำเป็นต่อการใช้อาจจะเป็นพวกเครื่องสำอาง หรือว่าพวกที่แบบเสื้อผ้าเนาะที่ว่ามันยังอาจจะบ่ได้จำเป็นปานใดก็ต้องได้ลดค่าใช้จ่ายตัวนี้ออกไปก่อน และตัวต่อมาก็คือแน่นอนถ้าว่าอยากอยู่รอดก็ต้องได้ไปเพิ่มช่องทางหารายได้ขึ้น เพราะว่าทุกอย่างเดี๋ยวนี้มันแพงรายได้เท่าเดิมนี่บางทีนี่ใช้จ่ายนี่ บ่ได้ฮอดอ่าหนึ่งอาทิตย์ซ้ำเนาะแต่ก่อนนี่ทั้งๆที่มันอยู่กลุ่มได้เป็นเดือน แต่เดี๋ยวนี้บ่ได้เนาะ และสถานการณ์แบบนี้ยังมีแนวโน้มที่จะสืบต่อไปเรื่อยๆแน่นอนเนาะเฮาก็เห็นนำกันมาต่อเนื่องตั้งแต่โควิดขึ้นมายังบ่มีหยังดีขึ้นเลย มันมีแต่หายไปเติมเบิ่งอัตราแลกเปลี่ยนหรือว่าเรทเงินต่างๆก็ขึ้นมาเรื่อยๆเฮาเห็นได้ชัดเจนว่าเงินกีบนี่อ่อนลงไปเรื่อยๆและยังมีแนวโน้มที่จะอ่อนขึ้นไปเติมฉะนั้นความลำบากของเราจะเพิ่มขึ้นตามค่าของเงินเฮานี่แหละเนาะฉะนั้นต้องได้รับมือไว้ให้ดีอ่าราคาสินค้ามันก็ขึ้นกับอ่าค่าใช้ ค่าเงินเนาะราคาสินค้ามันก็ขึ้นกับค่าเงินในแต่ละวันที่มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาทุกมื้อนี่นะอัตราแลกเปลี่ยนแทบจะเปลี่ยนแบบวันต่อวันเนาะก็คือจะมีการเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาฉะนั้นราคาสินค้ามันก็แขวนอยู่กับอัตราแลกเปลี่ยนย้อนยังย้อนว่าเฮานำเข้าสินค้าเนาะสินค้าส่วนใหญ่นำเข้าฉะนั้นอัตราแลกเปลี่ยนหรือว่าเรทของเงินเนาะมันเป็นตัวกำหนดราคาสินค้าในแต่ละวันถ้าเรทเงินเปลี่ยนปุ๊บราคาสินค้าตามท้องตลาดก็จะเปลี่ยนแปลงตามฉะนั้นเนาะเฮาก็ยังคาดเดาหรือว่าคาดหวังยังบ่ได้เพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาและที่สำคัญมันเปลี่ยนแปลงในทางที่บ่ดีปานใดก็คืออัตราแลกเปลี่ยนมันสูงขึ้นไปเรื่อยๆเท่ากับว่าเงินของเฮานี่อ่อนลงไปเรื่อยๆเนาะฉะนั้นต้องรับมือให้ดี การพึ่งพาตนเองในด้านการผลิตของลาวเนาะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ยังเป็นไปได้ยากเนาะการที่เราจะพึ่งพาการผลิตภายในประเทศอย่างเดียวก็คือหลายประเทศนี่เขาหยุดนำเข้าแล้วมาพึ่งพาการผลิตภายในก็คือมันจะเห็นให้ ต้นทุนหลายๆอย่างมันถูกลงแต่สำหรับลาวบ่แม่นเนาะเพราะว่าลาวเฮานี่ส่วนใหญ่มันนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศถ้าหยุดการนำเข้าปุ๊บเนาะลาวเฮาไปบ่ได้แน่นอนเพราะว่าการผลิตภายในประเทศมันมันยังพึ่งพาตนเองบ่ได้แม้แต่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังบ่ได้เนาะสินค้าที่ผลิตภายในเนาะมันก็มีบ่พอเท่าใดอย่างและมันก็บ่ได้ครอบคลุมในทุกแขนงการเนาะฉะนั้นเนาะสินค้าที่จำเป็นต่างๆก็ยังต้องได้นำเข้าจากต่างประเทศคือสินค้าที่อยู่ในลาวนี่นับได้เลยว่ามีจักอย่างเนาะแล้วก็สินค้าที่ผลิตเองอยู่ภายในแท้ๆแต่กลับมีราคาที่สูงพอๆกับสินค้าที่นำเข้าจากต่างประเทศและมีบางสินค้าที่มีราคาสูงกว่าสินค้านำเข้าเนาะซึ่งว่าแน่นอนการผลิตภายในก็จริงแต่วัตถุดิบต่างๆภายในบ่มีบ่มีซัพพลายเออร์เนาะฉะนั้นต้องได้นำเข้าจากต่างประเทศทั้งเครื่องจักรอุปกรณ์วัตถุดิบอย่างต่างๆนำเข้ามาจากต่างประเทศฉะนั้นบ่แตกต่างกับสินค้าที่สำเร็จรูปและนำเข้ามาเนาะถึงแม้ว่าจะมีการผลิตภายในแต่ว่าทุกอย่างนำเข้าจากต่างประเทศก็เท่ากับว่าสินค้ามีราคาพอๆกันเนาะ และที่สำคัญเนาะสินค้าที่ผลิตภายในหรือว่าสินค้าที่เป็นของคนลาวเองนี่กับคนลาวบ่นิยมเนาะบ่ค่อยนิยมใช้ บัดนี้เนาะ หลายคนที่เคยสู่ชีวิตในเมืองใหญ่เคยจากบ้านนอกเข้ามาหำเฮียนในตัวเมืองใหญ่แล้วก็มาสู่ชีวิตเพื่อที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้นเนาะอยู่ภายในเมืองใหญ่แต่หลายคนยอมเนาะยอมแพ้โบกมือลาบายบายนครหลวงเวียงจันทน์กลับไปสู่บ้านนอกบ้านนาเนาะเพราะว่าหลายคนก็เบิ่งสถานการณ์แล้วมันน่าจะบ่รอดกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่ในปัจจุบันก็เลยว่าหันหน้าสู่บ้านนอกไปใช้ชีวิตอยู่กับชนบทอยู่กับธรรมชาติดีกว่าเนาะอย่างน้อยๆก็ยังทำมาหากินอยู่กับธรรมชาติได้ก็คือบ่มีหยังก็เฮ็ดนากินข้าวหรือบ่ก็ไปหาหยังกบหยังเขียดหรือว่าเก็บผักหักหน่อตามป่าตามดงมากินอย่างน้อยๆก็บ่มีค่าใช้จ่ายในแต่ละวันก็ยังดีเนาะเพราะว่าถ้าเป็นชีวิตในเมืองหรือว่าอยู่ในตัวเมืองใหญ่ทุกอย่างที่เฮาจะกินจะอยู่เนาะก็คือต้องใช้เงินเนาะฉะนั้นเนาะถ้าว่าหาเงินบ่ได้ลำบากอย่างแน่นอนคันว่าเฮาไปอยู่บ้านนอกเฮาอยู่บ้านบ้านเก่าบ้านเดิมเฮาเนาะคันว่าบ่มีเงินก็บ่เป็นหยังหากินตามธรรมชาติก็ยังได้ และก็มันก็บ่ต้องทุกข์นำค่าครองชีพรายวัน สมมุติว่าเฮาอยู่ในเมืองนี่ต้องได้คิดอย่างต่อเนื่องเลยว่าจะเอาอ่าเงินมาแต่ไสมาค่าใช้จ่าย บางคนนี่ที่ว่ามาสู่ชีวิตในเมืองเนาะมีค่าเช่าเนาะเช่าห้องหั้นนะห้องเช่าเขาซื้อน้ำมันรถน้ำมันรางบัตรเติมเงินโทรศัพท์อิหยังต่างๆเนาะกินอยู่บางทีมีลูกมีเต้าก็ต้องได้ส่งลูกไปโรงเรียนมีค่าเทอมค่านั้นค่านี้ก็ยิ่งหลายขึ้นไปเติมเนาะก็ต้องได้คิดในแต่ละวันชีวิตก็เป็นทุกข์เนาะเพราะว่ามันบางคนนี่มันก็ตันแท้เนาะบ่ฮู้ว่าสิไปหาเงินมาจากไสแต่ถ้าไปอยู่บ้านนอกก็สบายขึ้นเนาะเข้าโรงเรียนก็เข้าโรงเรียนรัฐแบบนี้เนาะ ตลาดก็แทบจะบ่ได้ลงถ้าบ่อนใดที่มันอุดมสมบูรณ์หากินตามธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ยังได้เนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี และก็มีรายได้เพียงเล็กน้อยมันก็อยู่ได้เนาะเฮ็ดนั้นเฮ็ดนี่น้อยเดียวเอาไปค้าไปขายเนาะมันก็พออยู่ได้พอได้ซื้ออ่าหมากเพชรหรือว่าเกลือแป้งนัวกินก็พอแล้วแล้วก็อาหารการกินอิหยังก็หากินตามธรรมชาติแล้วก็ใช้ชีวิตแบบพอเพียงเฮ็ดสวนน้อยๆไว้ข้างเฮือนก็พอได้กินเนาะคันว่าเฮาไปอยู่บ้านนอกแต่คันเฮาอยู่ในเมืองสิมาเฮ็ดสวนเฮ็ดหยังมันบ่มีดอกบ่อนสิหาปูหาปลาก็บ่มีสิลงไปบึงธาตุหลวงพุ่นก็ปลามันก็มีแต่เคมีเนาะซึ่งว่าบึงธาตุหลวงก็น้ำเปื้อนน้ำบ่ได้สะอาดบ่เหมาะแก่การบริโภคเนาะก็บ่ฮู้ว่าสิไปหาอยู่ไสกลับไปอยู่บ้านนอกไปใช้ชีวิตพอเพียงอยากหยังก็ปลูกก็หาเอาดีกว่าเนาะซึ่งว่ามันก็บ่เดือดร้อนคือกับอยู่ในเมืองใหญ่แต่ถ้าคนใดโอเคยังหาได้ยังมีช่องทางแบบสู้ชีวิตได้แบบนี้ก็อยู่ในเมืองต่อไปเนาะบางทีสถานการณ์มันอาจจะดีขึ้นในอนาคตเนาะแต่ว่าตอนนี้นี่ต้องได้ติดตามนำกันอ่านำกันไปก่อนเนาะเพราะว่าตอนนี้สถานการณ์เนี่ยยังรุนแรงขึ้นไปเรื่อยๆหลายคนก็บ่ไหวผู้ละนี่ไปขายแรงงานอยู่ต่างประเทศนั่นก็เป็นทางเลือกของเขาเนาะคำว่าผู้ใดที่ว่าสู้ไหวก็อยู่ในตัวเมืองนี้ไปก่อนเนาะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราอยากจะนำเสนอในมื้อนี้หวังว่าท่านจะได้รับสาระดีๆสำหรับท่านที่ว่าเบิ่งรายการเฮามาฮอดนี่เนาะซึ่งว่าหัวข้อที่นำเสนอไปก็คือไข่ไก่มาม่าปลากระป๋องนี่ถือเป็นอาหารหลักของหลายๆครอบครัวในลาวตอนนี้เนาะซึ่งว่าเมื่อก่อนนี่อาจจะเป็นอาหารแบบพื้นๆที่หลายคนบ่นิยมแต่ตอนนี้กลายเป็นอาหารหลักเนาะอันนี้ก็คือสิ่งที่เราอยากจะนำเสนอสำหรับท่านที่ว่าเบิ่งรายการอยู่คิดเห็นอย่างไรกับหัวข้อนี้อย่าลืมฝากไว้ภายใต้คอมเมนต์ของเราเพราะเราอยากให้พื้นที่ในรายการของเราเป็นบ่อนแลกเปลี่ยนความคิดความเห็นเนาะถ้าว่าความคิดได้ดีเราจะนำเสนอต่อไป สำหรับท่านที่ว่าเบิ่งรายการเฮาอยู่ถ้าคิดว่ารายการของเฮามีสาระหรือว่ามีประโยชน์อยากส่งเสริมอยาก support อยากจะให้กำลังใจกันก็อย่าลืมกดติดตามช่องเพราะว่าการกดติดตามช่องถือเป็นช่องทางเดียวที่จะเฮ็ดให้ทีมงานของเฮามีรายได้และก็มีกำลังใจในการผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ให้ท่านได้ชมเรื่อยๆหรือท่านใดอยากจะรู้จักกับข้าพเจ้าให้หลายขึ้นก็อย่าลืมทักมาตาม contact ที่ขึ้นหน้าจอในปัจจุบันได้เลยอย่าลืมให้กำลังใจทีมงานของพวกเฮาโดยการกดติดตามช่องขอขอบใจ
สนใจโฆษณาประชาสัมพันธ์ธุรกิจและผลิตภัณฑ์ของท่าน ผ่านรายการของเฮาสนใจติดต่อตามข้อมูลที่ขึ้นหน้าจอในปัจจุบันได้เลย
Subscribe my channel to support our team and watch more video.